สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างครับ เมื่อกี้ได้เห็นลีลาการออกอาวุธมวยไทยของน้องไออุ่นแล้ว หลายๆคนอาจจะคิดว่า โอ้โห เด็กผู้หญิงอายุแค่ สิบสอง ปี สามารถออกอาวุธเตะต่อยได้อย่างคล่องแคล่วเลยใช่ไหมครับ แต่ไออุ่นรู้หรือเปล่าว่า ถึงแม้ว่าเนี่ยเด็กๆเนี่ยถึงแม้ว่าจะฝึกศิลปะการต่อสู้มาเป็นอย่างดี แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะสามารถป้องกันตัวและเอาตัวรอดได้เสมอไป
ใช่ค่ะ
รู้ไหมเพราะอะไรครับ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยเวลาที่คนร้ายเข้ามาทำร้ายเราเนี่ย บางคนเขาตัวใหญ่มากๆ ถึงแม้ว่าเราจะต่อยได้แรง แต่ว่าเมื่อเด็กเทียบกับผู้ใหญ่แล้วข้อมือเนี่ยบางทีเนี่ยข้อมือเล็กๆแบบเนี้ยไปต่อยเขาเนี่ยเขาก็ไม่รู้สึกหรอก
เล็กนิดเดียว ใช่
นอกจากจะไม่ทำให้เขาได้รับอันตรายแล้วเนี่ย เรายังเจ็บตัวกลับมาอีกด้วยรู้หรือเปล่าครับ
แล้วถ้าเกิดว่าเราจะป้องกันตัวจากคนที่ตัวใหญ่กว่าเรานี่เราต้องป้องกันตัวยังไงคะ
อยากรู้ใช่ไหม
อยากรู้ค่ะ
มาฝึกด้วยกันครับสำคัญนะครับ ก่อนที่เราจะเรียนรู้เกี่ยวกับศิลปะการต่อสู้การป้องกันตัวเนี่ย มีเรื่องสำคัญเรื่องหนึ่งที่เราควรรู้ก็คือว่า คนเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะตัวโตจะแข็งแรงแค่ไหน แต่คนเราทุกคนก็จะมีจุดอ่อนครับ
ค่ะ
จุดอ่อนเนี่ยคือจุดที่คนเราเนี่ยถึงแม้ว่าจะตัวใหญ่จะแข็งแรงแค่ไหน แต่เมื่อถูกโจมตีณจุดนั้นเนี่ยก็ทำให้บาดเจ็บทำให้เกิดอันตรายหรือว่าชะงักขึ้นมาได้นะครับ
ค่ะ
วันนี้เราจึงอยากจะมาพูดถึงเรื่องของ
จุดอ่อน
จุดอ่อนในร่างกายของคนเรานะครับ ไออุ่นว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง
ตรงตา
ใช่เลยสมมติฝุ่นเข้าตาปุ๊บเนี่ยขยี้ตานี่มองไม่เห็นแล้วถูกไหมนิ้วจิ้มตาปุ๊บทำอะไรไม่ได้เลย เพราะตรงนี้เนี่ยทุกคนจะบอบบางเหมือนกันหมด
ใช่ค่ะ
อ่าทีนี้เรามาเรียนรู้ด้วยกันนะครับว่าร่างกายของคนเราเนี่ยมีจุดอ่อนตรงไหนบ้าง ไล่มาเลย จุดนี้สำคัญมากอ่าตั้งแต่บนลงมาข้างล่างนะครับดูนะครับ ตรงนี้เลยกระหม่อม ตรงนี้เนี่ยจะบอบบางมากนะครับ ในมวยไทยบางทีเขามีท่าฤาษีบทยาใช่ไหมสับตรงนี้เลยใช่ไหมครับ
สลบเลย
ต่อมาไล่ลงมาตรงนี้เลยด้านข้างอ่อนมาก ต่อมาก็คือดวงตาใช่ไหมแบบที่อุ่นบอก
ค่ะ
อ่ะไล่ลงมาเลยอีก
ท้ายทอย
ใช่ท้ายทอย ท้ายทอยตรงนี้นี่ถึงตายได้ เพราะฉะนั้นจุดตรงเนี้ยน้องๆต้องรู้ด้วยว่าบางทีเนี่ยฝึกการต่อสู้ไปแล้วเราป้องกันตัวใช่ไหมครับ แต่ว่าเราไปพลั้งมือไปโดนจุดเหล่านี้อาจจะทำให้คู่ต่อสู้ของเรานั้นบาดเจ็บสาหัสหรือว่าบางทีอาจจะถึงตายด้วยต้องระวังด้วยนะครับ
ค่ะ
ลงมาจากท้ายทอยเสร็จแล้วใช่ไหมตรงกกหูใช่ไหมครับ หูของเราเนี่ยบางทีเวลาคนมาทำร้ายนะ ตบเข้าที่หูนี่ได้เลย ใช่ไหมครับ หูอื้อเลยอ่ะมาอีกตรงคาง ตรงนี้เป็นศูนย์รวมประสาทเลย เวลาชกมวยเนี่ยนักมวยเขาชกกันตรงนี้ปั๊บน็อกกันตรงที่ปลายคางเลยใช่ไหมครับอะไรลงมาอีกตรงนี้ กระเดือก
กระเดือก
นี่ตรงนี้ นะครับ ต่อมาไล่ลงมา ลิ้นปี่นะครับ
ลิ้นปี่
ลิ้นปี่นี่ตรงนี้จุกแน่นอน ถึงแม้จะมีซิกแพคมากแค่ไหน แต่ถ้าโจมตีเข้าไปตรงที่ลิ้นปี่ตรงนี้จุกแน่นอนนะครับ แล้วก็ด้านข้างก็จะเป็นซี่โครงใช่ไหมซี่โครงนะครับ ไล่ลงมาก็จะเป็นหน้าขานะครับ ด้านนอก ด้านใน ตรงนี้เขาเรียกว่าพับนอก ตรงนี้พับในใช่ไหมเวลา
ใช่
เวลาชกมวยเขาเตะตัดขากันใช่ไหมครับ
ค่ะ
ครับ และเนี่ยครับคือจุดอ่อนในร่างกายเรา ซึ่งณจุดเนี่ยที่บอกไปเนี่ย ถ้าหากว่าเราโจมตีไปจุดจุดนั้นเนี่ย มันจะทำให้คนร้ายนั้นชะงักได้ครับ เอาละครับ ตอนนี้ไออุ่นแล้วก็น้องๆก็ได้เรียนรู้ไปแล้วว่าในร่างกายของเราเนี่ยมีจุดอ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เรียนรู้เรื่องจุดอ่อนแล้ว เราก็มาเรียนรู้วิธีการโจมตีและตอบโต้กลับไปบ้าง เพื่อจะให้คู่ต่อสู้นั้นชะงัก เพราะว่าบางทีเนี่ยเราป้องกันแล้ว
ค่ะ
เราหลบเลี่ยงแล้ว แต่เขายังไม่หยุดที่จะจู่โจมเราอีก บางครั้งเราก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องจู่โจมและตอบโต้กลับ เพื่อให้เขาชะงักและเราจะได้หนีได้ทันใช่ไหมครับ
ค่ะ
อันในคลิปนี้เนี่ยเราจะมีวิธีง่ายๆเลยที่จะจู่โจมและตอบโต้เข้าไป โดยที่จะจู่โจมตอบโต้กลับไปยังจุดอ่อนจุดหนึ่ง แต่เอาสักประมาณสองท่าง่ายๆก่อนนะครับ แล้วก็เราค่อยๆฝึกไปด้วยกันนะครับ โอเคมาฝึกกันครับ
ค่ะ
ท่าแรกนะครับ เป็นการโจมตีด้วยการใช้ฝ่ามือดันเข้าไป เพราะว่าอะไรครับ ถ้าเราต่อยเขาเนี่ยบางทีข้อมือเราเล็กมาก สมมติไออุ่นต่อยมา ต่อยมาแบบมวยเลย อ่าไออุ่นต่อยแบบนี้แต่ว่าคู่ต่อสู้เขาตัวใหญ่มาก อาจจะทำให้เจ็บข้อมือได้ แต่ถ้าเราเปลี่ยนเป็นแบบนี้เราไม่เจ็บข้อมือด้วย แต่ว่าเราโจมตีไปยังจุดอ่อนเขาก็คือ ตรงคางตรงคางของเขานะครับอ่าลองมาทำพร้อมกันนะครับทำแบบนี้นะอ่ายืนเท้านำเท้าตามแบบนี้นะครับ ดันฝ่ามือขึ้นไป เริ่มจากขวากันนะครับเอาเริ่มเอ๊บ แบบนี้นะครับอีกทีนะครับ แบมือขึ้นอย่างนี้นะ แบมือขึ้นอย่างนี้ครับไออุ่น
ค่ะ
ดันขึ้นไปเลยเอ๊บ แบบนี้นะครับอ่าทีนี้ ซ้ายบ้างซ้ายดันไปเอ๊บ อ่า เอ๊บ โอเคอันนี้สำหรับคนถนัดขวานะอ่าถนัดซ้ายบ้างทำยังไง
ค่ะ
เอามือซ้ายเอาไว้ข้างหลังนะครับอ่าดันมือซ้ายขึ้นไปอ๊บ อ่าดันมือซ้ายขึ้นไปอ๊บ อ่าดันมือขวาบ้างอ๊บ ดันมือซ้ายอ๊บ ต่อไปเป็นท่าที่สองนะครับ เมื่อกี้เราหงายมือขึ้นไปใช่ไหมตอนนี้เราคว่ำมือลง
ค่ะ ค่ะ
จะสังเกตได้ว่าสองท่านี้คือเรา save ข้อมือนะครับ ไม่ให้เจ็บข้อมือ
ค่ะ
เมื่อกี้เราหงายมือเพื่อ save ข้อมือตรงนี้ ตอนนี้เราคว่ำมือบ้าง แต่เราจะทำมือแบบนี้ ทำมือแบบนี้นะ
ค่ะ
แต่ว่าเป้าหมายในการโจมตีคือลูกกระเดือก
ลูกกระเดือก
โอเคไหมครับ อ้าวลองมาฝึกด้วยกันนะครับ ตั้งท่าขึ้นมา ตั้งท่าขึ้นมา จิ้มมือขวาขึ้นมานะ อ๊บ จิ้มมือขวาอีกที อ๊บ ต่อไปจิ้มมือซ้าย อ๊บ ต่อไปจิ้มมือซ้าย อ๊บ ต่อไปจิ้มมือซ้าย อ๊บ จิ้มมือซ้ายขึ้นคางก่อน อ๊บไปเลย อ๊บ อ่าทีนี้ ครับนี่ก็เป็นตัวอย่างง่ายๆนะครับสำหรับเรื่องของ จุดอ่อน แล้วก็วิธีการตอบโต้โจมตีกลับคู่ต่อสู้นะครับ
ค่ะ
น้องๆลองเอาไปฝึกดู ฝึกให้ชำนาญและสามารถเอาไปใช้ป้องกันตัวได้ ตอนหน้าคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรนั้น ฝากติดตามช่องเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ